ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเราจะเน้นเฉพาะในเรื่องของการงานการเงินและความ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์อาจารย์จะเปิดนะครับโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับ หลักสูตร สอง เดือนนะครับ ก็จะเรียนนะครับทุกวันจันทร์กับวันอังคาร นะครับ เรียนตอนหนึ่งทุ่ม นะครับไปจนถึงสามทุ่มนะครับ เรียนอาทิตย์ละสองวันนะครับ วันละสองชั่วโมงก็เท่ากับว่าสี่ชั่วโมง นะครับ เดือนหนึ่งก็เรียนสี่ครั้งก็เท่ากับว่าสิบหกชั่วโมง เราเรียนสองเดือนก็เท่ากับว่าสามสิบสองชั่วโมง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการมีรายได้เสริม เหมาะสำหรับท่านที่เตรียมตัวสำหรับเกษียณ ท่านมีวิชาพยากรณ์ติดตัวไว้ รับรองนะครับ วิถีชีวิตชะตาชีวิตจะไม่ตกอับแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อตามไลน์ข้างล่างมาได้เลย หลักสูตร สอง เดือน ราคา ห้าพัน บาท จ่ายเต็มจำนวน ห้าพัน บาท สำหรับเรียน สอง เดือน สามสิบสอง ชั่วโมง ผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับรักนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีธนูนะฮะก็จะมีดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็คือดาวนะครับพระเสาร์ นะดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองนะครับกระแสเงินสดนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ไหนล่ะก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีกุมนะครับเราจะเรียกว่านะกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านะครับดาวพระเสาร์เนี่ยที่อยู่ในราศีกุมเนี่ยได้ตำแหน่งพิเศษ นะเราจะเรียกว่าตำแหน่งอุดมเกณฑ์ณระอุดมเกณฑ์นะครับนะก็ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยเกิดจากการติดต่อนะครับการเข้าหาการประชาสัมพันธ์นะครับออนไลน์ค้าขายออนไลน์ไลฟ์สดอะไรประมาณนี้หรือเงินเนี่ยเกิดจากทำให้คนอื่นรู้ว่าเรามีความสามารถอะไร นะครับถ้าเราสามารถทำได้ก็ทำให้เราประสบสำเร็จนะส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการ ยิงแอดยิงโฆษณาขายสินค้าหรือโปรโมทหรือทำให้สังคมรู้อะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับให้การเงินเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับได้ไพ่นะครับวรุณ ไพ่วรุณเนี่ยเป็นไพ่ แห่งสายน้ำเนาะ นะครับสายน้ำเนี่ยเย็นฉ่ำนะครับแล้วก็สายน้ำเนี่ยบางครั้งบทเกี้ยวกราดก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเหมือนกันนะฮะ คือไพ่นี้เป็นไพ่ที่ต้องบอกว่า เป็นไพ่ที่ เอาเหตุผลเนี่ยเหนือกว่าอารมณ์ คำว่าเหตุผลเหนือกว่าอารมณ์นั่นก็หมายความว่า บางครั้งคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันกดดัน นะครับแต่คุณเลือกที่จะ ทางที่ดีที่สุดของคุณก็คือ ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมถึงแม้ตัวเองจะเจ็บถึงแม้ตัวเองจะรู้สึกไม่ค่อยจะโอเค นะครับนั่นก็หมายความว่าบางครั้งเนี่ยเรา เอ่อทำสมมติออนไลน์เนาะ สมมติเราทำออนไลน์ บางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจของเรานะครับอาจจะมีคนเข้ามาบ้างหรือไม่เข้ามามั่งนะครับแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ไม่ท้อ นะครับเพราะเขามีเป้าหมายเขามองเป้าหมายว่าเฮ้ยฉันมีเป้าหมายเรื่องนี้นะนะถึงแม้คนจะเข้ามาในไลฟ์เราสักคนหนึ่งหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าเอาละคิดในแง่บวกนะ เราก็ยังโอเคอ่ะดีกว่าไม่มีคนเลยอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดไม่มีคนเลยก็ไม่ท้อก็พยายามพัฒนาดูซิว่าคนอื่นเขาทำยังไงเขาพูดยังไงเขาอะไรเงี้ยนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกที่บางครั้งไม่สบายใจอะไรก็สุดแท้แต่ นะครับแต่สามารถอดกั้นได้สามารถทำให้มันผ่านพ้นไปได้เพื่อการใหญ่นะและตัวเองเนี่ยอึดอัดคนเดียวไม่พอนะยังลาก นะครับบริวารหรือคนที่อยู่ใต้อานัตของเราเนี่ยด้วยเป็นในทิศทางเดียวกันเป็นในความสามัคคีนั่นหมายถึงว่าอุปสรรคมันอาจจะมีนะแต่คุณสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยใจที่มีศรัทธากับบางสิ่งบางอย่างกับหน้าที่การงานของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะไพ่จะประมาณนี้คุณมีบุคลิกลักษณะประมาณนี้จะทำให้เกิดเงินเกิดทองที่ได้รับจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับบางคนเนี่ย อาจจะโดนตีกลับโดนอะไรเงี้ยแต่เขาสามารถลุกกลับขึ้นมาได้ด้วยใจที่อดทนนะครับนะมองมองลำดับความสำคัญออกนะครับไม่ให้อารมณ์เหนือเหตุผลนะครับอ่ะประมาณนี้นะอ่ะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับนะเรือนคู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่เก้าวันที่แปดนะ หนึ่งถึงแปดเนี่ยไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเราเนี่ยนะครับตกอยู่ในเรือนของ วินาศ ปัตตนิวินาศนะครับแสดงว่าคู่ครองเนี่ย เอ่อนำความลำบากยุ่งยากมาให้นะครับช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีธนูถ้าเกิดแฟนมาขอเงินไปลงทุนก็เลี่ยงๆไปก่อน นะครับหรือแฟนมีคำพูดคำจาอะไรยังไงที่ทำให้เราต้องฟักเงินต้องทำให้เราจ่ายเงินอันนี้ ก็ต้องเลี่ยงไว้ก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะคำว่าปัตตนิเวลาตกวินาศเนี่ยมันแปลว่าแฟนเราเอาไปก็ ไปทำขาดทุน ไปทำเสียหาย ไปทำล้มเหลวนะเรารอจังหวะที่ดีๆก่อนให้ดาวเดินดีๆก่อนนะครับถึงจะโอเคนะนั่นก็หมายความว่าช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นโสดนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มีเราแค่คนเดียว นะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าพึ่ง นะครับแบบ หลวมตัวนะครับ เผลอใจใฝ่ปองนะให้ดูกันไปก่อนนะเพราะเวลาปัตตานีตกวินาศเนี่ยมันแปลว่า ทำให้เราเสียหายเสียหายหมดไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินความรักหรือครอบครัวอะไรเงี้ยเสียหายหมดนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแต่ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจอะไรเพราะดาวพระพุธเนี่ยท่านเดินหลักเดือนเดี๋ยวท่านก็ย้ายแล้วอย่างเดือนนี้ท่านเดินสามราศีนะเดี๋ยวปักหลังเนี่ยก็ดีแล้วนะตอนนี้อดทนไปก่อนนะเรื่องของความรักนะยังไม่แนะนำนะนะครับให้อยู่เฉยๆเรียนรู้ไปก่อนนะครับแล้วก็เรื่องมือที่สามเรื่องอะไรประมาณนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาที่ยุ่งยุ่งวุ่นๆอยู่นะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่ศิวะนาฏราช เสาะหาความจริงนะครับนะถ้าเกี่ยวเรื่องของความรักนะถ้ารู้สึกว่ามัน แปลกๆทำแม่งทำแม่ง นะเราต้องเสาะหาความจริงแล้วพระศิวะปกติท่านจะนั่งสมาธิ การที่ท่านลุกขึ้นมาเต้น ประมาณนี้นะคิดดูเด็กจากคนที่นั่งสมาธิอยู่ดีๆต้องมาเต้นแหละมันมันคนละขั้วเลยนะนะครับนั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องเสาะหาความจริงถ้ารู้สึกระแคะระคายหรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆหรือมีเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ยฉันเห็นคนนู้นคนนี้แฟนเธอไปกับคนนู้นอะไรเงี้ยต้องหาความจริงนะจะอยู่เฉยอยู่นิ่งไม่ได้นะนะครับแล้วก็ศึกษาพฤติกรรมเรียนรู้พฤติกรรมนะครับเพราะว่าคนที่ มีคู่มากกว่าหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่นะจะมีพรสวรรค์ในเรื่องของการโกหก โกหกจะเก่งมากนะครับแล้วก็จะมีพรสวรรค์เกี่ยวเรื่องของการชักสีหน้าทำอารมณ์ที่ทำให้เรารู้สึกผิด อะไรประมาณนี้เราก็จะแบบโอ้ไม่ทำแล้วนู่นนี่นั่นก็เข้าทางเลยทีนี้ <laughs> นะก็นะครับต้องต้องเรียนรู้กันหน่อยนะครับนะเกี่ยวเรื่องของความรักหรืออะไรประมาณนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรเนาะถ้าของเงินไปลงทุนเราก็ต้อง เอ่อถามเขาแจ้งเขาเอาเงินไปลงทุนลงทุนกับใครลงทุนที่ไหนอะไรยังไงคือเช็คละเอียดยิบเลยนะครับแล้วถ้าเกิดมันดีอ่าก็เดี๋ยวรอดาวดีค่อยให้ทำนะแต่ถ้าเกิดเช็คแล้วมันไม่ดีอะไรสักอย่างเราก็ ชี้แนะได้ก็ชี้แนะว่าคุณจะทำอะไรยังไงคุณจะมีหลักการยังไงมุมมองยังไงอะไรก็ว่ากันไปแต่อยู่เฉยไม่ได้นะครับถ้าทำอย่างนี้แล้วคุณจะสำเร็จเพราะว่าด้านข้างมีองค์พระพิฆเนศที่เทพเจ้าแห่งความสำเร็จช่วยอยู่นะครับเอาละต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการงานนะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระพุธเหมือนกัน หนึ่งถึงแปดก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะ นี่เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะตกวินาศเลย นะกัมมะตกวินาศก็แสดงว่า บางครั้งนะบางคนเนี่ยกรรมวินาศเนี่ย อะไรที่เราควรจะได้ก็ไม่ได้เพราะเกรงใจคน อ่าสมมติมีหน้าที่การงานตำแหน่ง นะหัวหน้าเรียกไปสองคน ยังไม่ทันสู้เลย ยกให้เขาซะอย่างนั้นโอ้ให้เขาทำเลยค่ะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทั้งๆที่ตัวเองก็ทำได้นะแต่เกรงใจซะอย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมวินาศทำให้ตัวเองวินาศ นะครับวินาศก็แปลว่าเสียหายหนักๆเลยนะครับแล้วก็บางคนประชดชีวิตนะครับบางคน เขาเรียกว่าทำบางสิ่งบางอย่างประมาทเลินเล่อนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยช่วงนี้ให้ทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องเช็คหลายรอบหน่อย นะครับอาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ป้องกันความเสียหายนะถ้าเกิดว่างานที่ทำเร็วๆ อะไรประมาณนี้อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับแล้วมันก็จะมีปัญหาภายหลัง นะครับแล้วก็กรรมวินาศจะหมายถึงความเสียหายต่างๆในวิถีชีวิตในช่วงนี้ด้วยนะอาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเรื่องไม่ค่อยสบายใจนะครับได้เช่นกันก็ถือว่าอย่าประมาทนะช่วงนี้อย่าประมาทไม่ว่าจะอะไรก็สุดแท้แต่เนาะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงนะครับได้ไพ่เต่า นะไพ่เต่าคือไพ่แห่งความมั่นคงนะ นะครับไพ่แห่งการค้ำยันช่วยเหลือนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่กวนเกษียรสมุทรแล้วปรากฏว่า นะครับเขาพระสุเมรุจะล้มนะครับพระนารายณ์ก็เลยกลายเป็นเต่าไปค้ำยัน นะครับไม่ให้ เสา นะครับล้มเสียหายนะส่วนใหญ่แล้ววิถีชีวิตเราจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเพราะเกิดจากการที่เราเองเนี่ย ไปช่วยเหลือคนอื่นนะ ไปช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมเขาเรียกว่าเตี้ยอุ้มค่อม นะมาขอให้ค้ำประกันให้ก็ค้ำทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่มีเงินมีทองนะเออหรือมาขออะไรที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจแทนที่เราจะปฏิเสธเราก็ไม่ปฏิเสธนะเราก็เอออห่อหมกท้ายที่สุดก็ทุกข์นะอันเนี้ยต้องบอกว่า อย่าไปค้ำประกันให้ใครอย่าไป ออกหน้าแทนใครนะครับถ้าอึดอัดอะไรยังไงต้องกล้าพูดกล้าบอกช่วยได้เท่าที่ช่วยกันช่วยเหลือคนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคุณช่วยเขาแล้วคุณไม่ลำบากอ่าคุณมีเงินอยู่นะครับหมื่นหนึ่งคุณช่วยเขาสักร้อยสองร้อยเนี่ย อันเนี้ยไม่ไม่มีปัญหาแน่นอน นะครับนะแต่คุณมีหมื่นหนึ่งแล้วคุณไปช่วยเขาสองหมื่นอย่างเงี้ย หรือคุณมีหมื่นหนึ่งคุณให้เขาหมื่นหนึ่งท้วนอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่นะครับคุณก็ต้องนึกถึงตัวเองนึกถึงครอบครัวนะครับนะต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าไพ่ใบเนี้ย เขาเรียกมันเสียหายเพราะว่าไปช่วยคนอื่นทั้งทั้งที่เราไม่พร้อมนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะนะครับนะอ่ะนะครับหรือเกี่ยวเรื่องของการงานก็จะเป็นลักษณะออกหน้าแทนคนอื่นคนอื่นถูกตำหนิสุดท้ายแล้ว ตำแหน่งที่เราจะได้ในอนาคตก็อะไรประมาณนี้ควรที่จะเป็นอะไรที่มันตรงมาตรงไปผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกช่วยเหลือได้นิดหน่อยที่ไม่มีผลกระทบนะครับต่อการประเมินหรืออะไรเงี้ยคุณช่วยได้นะครับนะแล้วก็พยายามอย่าทำงานให้มันผิดพลาดนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดอย่างต้องกราบขอขมาไปทุกท่านด้วยนะครับก็ขอให้นะครับชาวราศีธนูทุกท่านปีนี้เป็นปีแห่งความร่ำรวยปีนี้เป็นปีแห่งความสุขและปีนี้เป็นปีแห่งความสำเร็จทุกๆท่านเลยนะครับนะผมเกตุเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ